เพราะว่ายิ่งมีใบอนุญาตเยอะก็ยิ่งเสี่ยงต่อการทุจริตสูงแบบนี้หรือเปล่าครับ
เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่อาคารเนี่ยแข็งแรงที่สุด
รอ
อ่า
รู้สึกที่เราคุยกันมามันมีความขัดแย้งกันนิดหน่อยอันแรกตอนแรกพ่อบอกว่าความจำเป็นของใบอนุญาตด้วยจำเป็นมากเลยนะเมื่อกี้เราคุยกันไปแป๊บนึงเฮ้ยใบอนุญาตมันเยอะมันยิ่ง
นะ ใช่ <laughs> ใช่ใช่
ตกลงเราจะทำยังไงดี
คนสองวัยที่จะมาเล่าประสบการณ์ต้านโกงกันแบบเก๋าๆในเก๋าเล่าโกง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเก๋าเล่าโกงผมต่อพัฒน์ครับ
ผมต่อตระกูลครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อินเทรนด์มากเลยเพราะว่าเพิ่งได้ยินข่าวมาว่ามันมีไฟไหม้ที่โรงงานอันนึงที่จริง 2โรงด้วยซ้ำในวันที่ติดกันใกล้ๆกัน
ครับ อืม อืม
ประเด็นวันนี้คงไม่ได้มาคุยกันในเชิงวิศวกรรมว่ามันไฟไหม้ได้ยังไงแต่อยากจะรู้ว่าทำไมมันไปอยู่ใกล้ชุมชนได้มากขนาดนี้
อืม
ปกติมันอยู่แบบนี้ได้อะครับปกติเขาไม่ต้องมีใบอนุญาตไปตรวจสอบไปอะไรกันนะคือเรื่องราวเกี่ยวกับใบอนุญาตการก่อสร้างการตรวจสอบอะไรเงี้ยมันมีมาเป็นยังไงเราควรจะเพิ่มมันให้มีมากขึ้นหรือควรจะลดมันให้น้อยลงเพราะว่ามันเป็นกระบวนการนำไปสู่การโกงได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
อื ม อืม การก็ต้องขออนุญาตเนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเมืองมันเปลี่ยนแปลงไป รูปแบบแต่ก่อนบ้านเป็นบ้านหลังเล็กๆต่อไปก็เป็นตึกหลังใหญ่อะไรไอ้ระเบียบอะไรต่างๆก็ต้องออกมาเพื่อประโยชน์ของคนที่จะอยู่อาศัยและ
อืม
คนที่มาอยู่รอบๆด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องในสมัยนี้มากก็คือเรื่องของมันไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่เราไปสร้างอยู่เช่นเราไปสร้างโรงงานเนี่ยในสมัยนี้มันไม่ได้แล้วสมัยก่อนไม่มี
อืม
นะมีที่โล่งอะไรก็ไปสร้างได้เพราะผังเมืองก็ไม่ได้กำหนด
อ๋อโอเค
นะสมัยก่อนมันจะต้องกำหนดว่าไม่ใช่แล้วว่าเรามาสร้างบ้านอยู่แล้วข้างๆมีโรงงานฆ่าสัตว์โรงงานเชือดหมูอะไรเงี้ยมีเสียงร้อง
โอ้ตายนอนไม่หลับแน่
อะไรต่างๆเนี่ยแล้วหรือโรงงานที่มีกลิ่นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องจำกัดออกไปอยู่ที่โซนที่เป็นโซนอุตสาหกรรม
อ่า ครับ
นะคนที่อยู่มาสร้างบ้านก็จะสงบนะ
ก็แปลว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเนื่องจากมันยังไม่ค่อยมีความกระจุกตัวอะไรเท่าไหร่ก็อยากโรงงานอยากตั้งที่ไหนก็ตั้งแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วจะไปตั้งโรงงานจะไปก่อสร้างอาคารประเภทอะไรต่างๆก็ต้องมีพื้นตามพื้นที่ที่กำหนดไว้
อ่า ใช่ อ่า
แล้วการที่จะไปสร้างอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องมีการขอใบอนุญาต
ใช่
อย่างละเอียดเลยใช่ไหม
ใช่เพราะมันสำคัญมากคือเรื่องพวกนี้ตอนแรกคนไทยก็จะบอกโอ้ยุ่งทำไมต้องมาจำกัดว่าไม่ให้มาอยู่ตรงนี้ฉันก็อยากจะมีบ้านอยู่แล้วก็มีร้านค้าอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็ต่อไปมีสถานที่บันเทิงจะได้ไปบันเทิงง่ายๆนะ
โหเดินใกล้บ้านเลยมีรอบตัวทุกอย่าง
มีรอบตัวอย่างที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ พอมาอยู่จริงๆแล้วก็จะพบว่ามันยากลำบากมากวันดีคืนดีรถมาจอดหน้าบ้านเต็มเลย
เป็นแบบนั่นไงคุณที่มีข่าวที่มีตลาดอยู่ตรงข้างๆบ้านกลิ่นเหม็นมากแล้วแถมยังมีรถมาจอดขวางประตูบ้านอีก
นะ เออเออเออ ใช่ใช่แต่ในต่างประเทศเนี่ยเขาจำกัดตั้งแต่สมัยโรมัน2,000กว่าปีเนี่ยโรมันนี่มีการจัดผังเมืองดีมากเลย
อ่า ครับ
นะเขาแบ่งเป็นโซนโซนแล้วก็ต้องมีสวนสาธารณะต้องมีสนามกีฬาต้องมีโรงละครอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
จัดให้การอยู่เนี่ยอยู่แล้วมีความสุขระยะยาวด้วย
แต่ถ้าเกิดสรุปฟังมาเมื่อกี้การมีใบอนุญาตเนี่ยก็มีความจำเป็นและมีความสำคัญมากทั้งในว่าจะอยู่อย่างถูกสุขลักษณะยังไงจะอยู่ให้ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องวิศวกรรมด้วยสร้างโรงงานแบบนี้ต้องมีกำแพงขนาดไหนมีเสากี่ต้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ถ้าเป็นอาคารที่มีคนอยู่เยอะๆในโรงงานอาจจะมีคนงานอะไรเงี้ยนะ
อืม
แล้วถ้าเป็นบ้านเนี่ยถ้าพังก็ตายเฉพาะคนในบ้านเรียกว่าไม่ใช่อาคารสาธารณะแต่อาคารสาธารณะที่มีคนเข้าไปอยู่เยอะๆใช่เช่น
ก็ต้องแข็งแรงกับปกติ ทนไฟได้ไหม
ใช่โรงหนังโรงละครอะไรพวกนี้คนเข้าไปแออัดสนามกีฬา
ครับ
นะก็ต้องมีกำหนดโรงหนังนี่ก็ต้องมีพิเศษเลยโรงหนังโรงละครนี่ต้องมีกำหนดป้องกันไฟไหม้แล้วเวลาเกิดไฟไหม้จะหนีออกยังไงเป็นต้นนะ
คราวนี้โอเคแปลว่าเราก็มีใบอนุญาตจำนวนมากเพื่อไปควบคุมให้อยู่ด้วยปลอดภัยและอยู่กันอย่างมีความสุข
อืม ใช่
คำนี้คำถามมีคำถามหนึ่งที่มักได้ยินบ่อยเวลามันมีใบอนุญาตเยอะๆจะไปสมมุติจะสร้างโรงงานหนึ่งเนี่ยต้องไปขอที่นี่ที่หนึ่งก็อาจจะมีขอเรียกรับเงินไปส่วนหนึ่งไปขอที่นี่ที่หนึ่งก็ขอเรียกรับเงินส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วกว่าจะได้สร้างโรงงานจริงเนี่ยโอ้โหต้องจ่ายเบี้ยใบรายทางเต็มไปหมดเลยแปลว่ายิ่งมีใบอนุญาตเยอะก็ยิ่งเสี่ยงต่อการทุจริตสูงแบบนี้หรือเปล่าครับ
เอ่ อ่า อ่า แต่มันก็มีมาตรการอันหนึ่งซึ่งการที่จะปฏิรูปนะครับเรื่องคอร์รัปชันก็คือลดใบอนุญาตลง
อ่า
อะไรที่มันไม่จำเป็นก็ลดลงก็ปรากฏว่ามันมีใบอนุญาตซึ่งไม่จำเป็นเยอะ
อืม
กับใบอนุญาตที่จริงแล้วมันง่ายมากเลยคนไม่รู้ว่าต้องไปติดต่อโต๊ะไหนต้อง
อืม
ทำมีเอกสารอะไรบ้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้น้อยลง
ครับ
หรือทำให้มันง่ายขึ้นนะประกาศเลยถ้าจะทำเรื่องนี้มีเอกสาร20อย่างก็เตรียมมาทีเดียวจบไม่ใช่เอาไป5อย่างแล้วก็เขาบอกขาดอีก1อย่างพอเป็น6อย่างเขาก็บอกว่ายังมีอีกอันที่7คนก็เลยบอกโอ้นี่มันเป็นเรื่องยากนะ
อ่า ครับ เออ
คงต้องมีผู้เชี่ยวชาญมาทำให้มันก็จะมีคนหน้าม้าอยู่ตามที่ต่างๆแล้วเป็นคน
อ๋อแล้วมาเก็บตังค์ไปเพิ่มแต่ที่พ่อพูดถึงเรื่องการลดใบอนุญาตเนี่ยมันมีตัวอย่างในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยตัดใบอนุญาตไปเยอะมากแล้วประเทศเขาโปร่งใสขึ้นมาก
อ่า
จะบอกว่าที่ในประเทศไทยมันก็มีนะพ่อเคยได้ยินมาว่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแบงก์ชาติเนี่ยเคยเอามาตรการที่เรียกว่า
อ่าอ่า
regulatory guillotine เนี่ยมาตัดใบอนุญาตที่ไม่จำเป็นออกไป
อ่า อืม
ภายในปีเดียวก็สามารถประหยัดเงินได้เป็นพันล้านเลยนะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขนาดองค์กรหน่วยงานเดียวเนี่ยที่โอเคอาจจะควบคุมแบงก์ธนาคารหลายแห่งเนี่ยยังสามารถประหยัดงบประมาณได้ขนาดนี้ถ้าเอามาใช้สำหรับทั้งประเทศเนี่ยมันต้องประหยัดงบประมาณได้อย่างมหาศาลมาก
อืม อืม ประหยัดงบประมาณและประหยัดเวลาไงเวลาต่อไปของแต่ละคนเนี่ยมันมีค่ามากอ้อมีอยู่อันนึงอยากเล่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาไปโรงพักจะเห็นคนมาเข้าคิวทำอะไรเยอะเลยก็คือไปแจ้
อ่า
งว่าบัตรประจำตัวหาย <laughs> เพื่อที่จะไปทำใหม่ได้
เออ
แล้วตำรวจเขาก็ต้องมีป้ายอยู่เลยว่าหน่วยงานเนี้ย <laughs> รับออกใบว่าแจ้งตำรวจไม่ต้องทำอะไรก็คือเข้ามาแจ้งตำรวจก็ไม่รู้ว่าแจ้งจริงหรือแจ้งปลอมแต่ก็ต้องออกใบอนุญาตไป
เออ แล้วตำรวจก็ไม่ได้ช่วยออกไปด้วยเพราะว่า <laughs> ก็ต้องเอาไปทำที่สำนักงานเขตต่ออยู่ดีอ่า
เออ ใช่ตอนหลังนี่หลายแห่งก็บอกไม่ต้องไปแจ้ง
อืม
<laughs> ไม่ต้องแจ้งเพราะว่าก็มาบอกว่าจะทำใหม่ก็ทำใหม่ไปก็เนี่ยเลือกลดขั้นตอน
อ๋อก็ยิ่งลดขั้นตอนงานก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็มีเวลาไปสร้างสินค้าที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไป
อืม ใช่ ใช่ใช่
อาจจะโหดีทั้งลดต้นทุนเพิ่ม productivity นี่ดีไปหมดเลย
ใช่ใช่
รู้สึกที่เราคุยกันมามันมีความขัดแย้งกันนิดหน่อยอันแรกตอนแรกพ่อบอกว่าความจำเป็นของใบอนุญาตด้วยจำเป็นมากเลยนะเรานิกฟังก็คล้อยตามโอ้ดีมากเลยแต่เดี๋ยวเมื่อกี้เราคุยกันไปแป๊บนึงเอ้ยใบอนุญาตมันเยอะมันยิ่งมัน
นะ ใช่ อ่า ก็ อ่า <laughs> ใช่ใช่
ตกลงเราจะทำยังไงดี
คือเรื่องใบอนุญาตการก่อสร้างแล้วก็เรื่องผังเมืองเรื่องกำหนดอะไรต่างๆกฎเกณฑ์เนี่ย
อืม
ถึงแม้มันจะยุ่งยากแล้วมันก็มีกรณีที่เป็นช่องทางนะที่ว่า มีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยทำให้อะไรเงี้ยนะแต่มันก็จำเป็นพ่อเคยเห็นมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งในฮ่องกงเนี่ยมันอยู่ชายแดนระหว่างฮ่องกงกับจีนสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ อืม ครับ
เขาเรียกว่าเป็นเมืองที่ไม่มีกฎเกณฑ์ใครอยากมาสร้างอะไรก็สร้าง
อืม
คราวนี้เวลาคนสร้างเนี่ยที่ดินมันมีอยู่นิดเดียวมันก็สร้างติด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 กันไปสร้างไปสร้างมาตึกต่างๆนี่มันชนกันเป็นก้อนเหมือนก้อนอิฐก้อนใหญ่เลย
นี่พ่อกำลังพูดถึงที่ห่างไกลหรือเมืองกรุงเทพ <laughs> เออ
<laughs> ก็เป็นที่ก่อสร้างกันโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยมันก็จะชิดกันมาก
อ่า
นะจริงๆแล้วก็มีสมัยหนึ่งพลตรีจำลอง
อ่า
ศรีเมืองเนี่ยบอกว่าตอนนั้นพ่อเป็นอาจารย์หนุ่มเลยวิศวะโยธาเนี่ยก็เชิญไปมาปรึกษาอาจารย์ทำยังไงดี
โอ้โห ตอนนั้นพลตรีจำลองเป็น
เป็นผู้ว่ากทม
อ๋อโอเคโอเค
นะแกก็เชิญไปแล้วแกก็บอกว่าโอ้ตกลงไม่มีทางแก้เลยใช่ไหมเนี่ยมีกฎหมายแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ามีคนมาช่วยทำให้อนุญาตได้แล้วก็เอาเงินไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราเลิกไม่ดีไหม
นี่ก็ไปดีก็ดีสิก็ลดโอกาสในการโกงไงพ่อ
เออในฐานะที่เราเห็นประโยชน์ของมันไงคือประโยชน์มันก็ต้องมีอยู่ประเทศไทยเนี่ย
เออ อ่า
ตึกพังแล้วคนตายเนี่ยเวลาแผ่นดินไหวเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะหรือพายุมาเนี่ยเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่ อาคารเนี่ยแข็งแรงที่สุดอ่ะ
รอ
เราไม่ค่อยมีอาคารถล่มแต่มันมีบางประเทศนี่อยู่ดีๆถล่มมาตาย อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เพราะว่าเรามีระเบียบเรื่องนอกจากว่าอาคารรูปร่างหน้าตาแล้วยังมีการป้องกันไฟที่ได้มาตรฐานโลกเลย
อืม ถ้าทำตามระเบียบนะ
ไอ้ส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่วิศวกรงานระบบเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้ดีมีมาตรฐานโลกอะไรต่างๆเขาเอามาใช้อันนี้เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วถ้าวิชาชีพเข้มแข็งนะก็สามารถจะทำอะไรได้โดยดีกว่าที่ยังมีกฎหมายซะด้วยซ้ำไป
อืม ครับ งั้นนี้สรุปอย่างนี้ได้ไหมพ่อว่าพอเราฟังเคสน่ากลัวอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหต้องเพิ่มใบอนุญาตต้องเพิ่มไอ้กฎระเบียบต้องเพิ่มอะไรมาตรการต่างๆให้เยอะเลย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
แต่พอถึงเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งมีการคอร์รัปชันเยอะแล้วบอกต้องลดทุกอย่างเลยต้องไปตัดนู่นแต่ที่จริงมันมี
อ่า
balance อยู่มันมีสมดุลของมันอยู่
ใช่
กฎระเบียบบางข้อมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอัคคีภัยไม่ให้เกิดเหตุการณ์อันตรายสังคมอยู่กันอย่างมีความสุข
อืม อืม
ได้
อืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันมีมากเกินไปมันก็เป็นต้นตอของการเกิดคอร์รัปชันและความไร้ประสิทธิภาพได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการไปดูว่าระเบียบเป็นอย่างไรต้องปรับปรุงอย่างไรให้ทันสมัยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม อืมอืม อืม ใช่ที่จริงแล้วระเบียบพวกนี้มันจะไปกล้างขึ้นมาแล้วจะอยู่ไปเป็นบางทีอยู่ไป5 ปีนี่มันก็ล้าสมัยแล้ว
อืม
มันควรจะปรับปรุงได้แต่ปรากฏว่าการปรับปรุงนี่โอ้โหกว่าจะปรับปรุงได้กว่าจะกฎหมายจะผ่านอะไรออกมาเนี่ยนะแต่จริงๆแล้วมันก็มีบางข้อบางอันเนี่ยสามารถจะปรับปรุงได้ในระดับที่เป็นสภากทมหรืออะไรเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งทำได้แล้วควรจะทำเป็นประจำไงแล้วก็ให้ประชาชนนักวิชาการอะไรนะก็มาร่วม
ครับ
คืออะไรไม่จำเป็นก็ต้องเลิกไป
อืม
ไม่ใช่ว่ามันอยู่ก็ทำไปก็แล้ว
อืม
อ่า
โอเคงั้นก่อนจะจบคลิปนี้อยากทิ้งท้ายเพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกฟังแล้วรู้สึกมันไม่ได้ยากจนเกินไปจะบอกว่าที่จริงอ่ะเรื่อง
อืม
regulatory guillotine ที่เมื่อกี้นิกเล่าให้ฟังเนี่ย
อ่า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 
ที่มีผู้เชี่ยวชาญมานั่งดูว่ากฎหมายอันไหนควรจะมีการปรับปรุงอันไหนควรจะตัดออกไปให้ทันสมัยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย
อื ม อืม
ปัจจุบันเนี่ยมีคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้แล้วก็ทำรายงานเสร็จหมดแล้ว
เหรอ
เพราะฉะนั้นเราควรจะช่วยกันผลักดันกระตุ้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐบาลเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปใช้ปฏิบัติจริงแล้วมันจะทำให้แก้ไขปัญหาต่างๆอาจจะไปป้องกันไม่ให้เกิดอัคคีภัยอย่างที่มีเหตุการณ์มาในอนาคตได้ด้วยแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกด้วยในให้สังคมมาอยู่กันอย่างมีความสุขกันได้
อื ม อืม อืม ใช่
เพราะฉะนั้นก็ฝากไปผลักดันสนับสนุนถ้าท่านได้ยินเรื่องนี้กดแชร์กดไลค์เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำเรื่องนี้ไปใช้ด้วยก็จะเป็นการช่วยทำให้สังคมเราอยู่อย่างปลอดภัยแล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขในขณะที่มีการคอร์รัปชันน้อยลงด้วย
ใช่ ใช่เห็นด้วยครับ
วันนี้เรื่องราวของเราก็จบลงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันต่อไปใน episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปถ้าท่านชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe Channel นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เก๋าเล่าโกงพอดแคสต์ สนับสนุนโดย กองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ สำนักงาน ป.ปช.